นะครับผมเดี๋ยว เราก็มาอยู่กับผมตามเคยนะครับผมก็คือตอนเมื่อกี้มีการ สมัครเข้านะครับผมก็คือในการลงทะเบียนผมยังไม่ได้บอกรายละเอียดก็คือ ยังขาดช่วงนี้นะครับผมโอเคตอนที่เรามาแล้วเราทำการกดลิงก์ใต้คลิปนะครับผมหรือว่าลิงก์ใครก็ได้นะครับแล้วก็ทำการกดลิงก์นะครับผม พอกดลิงก์ปุ๊บนะครับเราก็จะขึ้นหน้าเว็บประมาณนี้เนาะ ก็จะขึ้นหน้าเว็บนี้นะครับผมก็ให้ทำการดาวน์โหลดนะครับผมตรงสีแดงข้างล่างนี่ครับเขาบอกว่าดาวน์โหลดเดี๋ยวนี้นะครับผม ก็ให้การดาวน์โหลดนะครับผม ก็กดตรงที่ดาวน์โหลดไปนะครับ แล้วก็รอสักประมาณแป๊บหนึ่งนะครับผม ก็เขาจะขึ้นมาให้ดาวน์โหลดเนาะ เขาจะขึ้นมาให้เราดาวน์โหลดนะครับผมให้ประมาณรอประมาณ30วินะครับผม เขาบอกว่าดาวน์โหลดนะครับถ้าไม่ขึ้นมาให้ดาวน์โหลดก็เขาบอกว่าตรงจะมีข้างล่างนี้ครับผมเขาบอกว่าคลิกที่นี่เพื่อดาวน์โหลดด้วยตนเองนะครับผม ก็เข้ามาตรงนี้แล้วก็ดาวน์โหลดเพื่อตัวเองเนาะ พอดาวน์โหลดแอปได้ก็จะทำการติดตั้งแล้วก็ เข้าแอปเลยนะครับผม ก็เข้ามาหน้าแอปก็ประมาณนี้นะครับ พอหน้านี้ปุ๊บนะครับผมก็มาตรงที่รวมชิ้นส่วนเลยนะก็ไม่มีอะไรมากครับผม วันนี้ผมก็จะมาดูนะครับ เหลือกี่อัน เหลือกี่อันนี่ผมได้มาแล้ว เห็นตรงลูก F4 นี่ไหมครับผมก็คือ นี่ครับผมใครอยู่1กับ7แล้วก็4 1 4 7ผมขาดอยู่3ชิ้นผมก็จะได้แล้วนะครับท่านผู้ชม โอ้โหมันได้ง่ายนะผมมาเปิดกี่ครั้ง1 2 3 4 4 ครั้งนะครับผมก็1 2 3 4 ก็ได้4ใบเลย แล้วอีก3ใบผมก็จะได้แล้วนะครับผมว่า ได้จริงไหมเนาะท่านผู้ชมก็ทำการกดลิงก์มาแล้วก็ทำการ มาลุ้นฟรีเลยนะครับผมตรงนี้ในการถ้าจะทำตรงนี้ได้ก็ต้องทำการ เชิญคนนะครับผม เชิญคนมาสมัครลิงก์เราเนาะ เชิญคนมาสมัครลิงก์เราแล้วก็มันจะขึ้นมาอัตโนมัติเลยว่าเราจะได้จับฉลากกี่ครั้งนะครับผม1คนจับฉลากจะมีโอกาสให้เราจับฉลาก1ครั้งถ้าเราชวนได้1คนนะ ชวนได้1คนก็จะมีให้เขาจะให้1ครั้งให้เราการจับ หมุนตรงนี้นะครับผม ส่วนตรงนี้ก็เมื่อกี้ผมก็ได้ทำการ ซับไป320นะครับผมก็ ผมได้ตรงนี้ครับ เพื่อเปิดผมเปิดตรงนี้เพื่อในการ รับนี่ครับ500ตรงนี้ เพื่อในการรับ500ตรงนี้นะครับผม ถ้าไม่เปิดก็คงจะไม่ได้นะ ตามที่ผม คิดเอาไว้นะครับผมก็คือ ถ้าสำหรับใครคิดว่านี้เป็นการเสียเยอะก็ไม่จำเป็นต้องมาเติมตามผมก็ได้ เพราะว่าอันนี้ผมแค่มาลองว่าได้จริงหรือเปล่า แต่ถ้าคิดว่า ท่านผู้ชมคิดว่าตัวเอง ไม่เสียดาย ที่เราลงทุนไปเนาะก็คือ อันที่เราลงไปมันจะมีความเสี่ยงก็ได้นะครับผมแต่ถ้ายังรับความเสี่ยงได้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชม แต่ว่าผมแค่ อันนี้นิดเดียวก็ไม่เป็นไรครับผมจิ๊บจิ๊บครับแค่3 3 2 0 320แค่นี้จิ๊บจิ๊บก็ไม่เป็นไรนะครับ ลองไว้ก่อนถ้าได้ก็ได้ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะ แต่ว่าอันนี้ผมว่าช่วงเวทแรกๆเวทเปิดนี้ผมว่าน่าจะได้ แต่ว่านานๆเข้าไปผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เว็บนี้คือผมได้ดูมาแล้วแล้วก็ได้ลองหมดแล้วครับผมก็คือถอนขั้นต่ำ100นะครับ ถอนขั้นต่ำ100นะครับผม มาที่กระเป๋าตังค์นะครับ ถอนขั้นต่ำ100ส่วนในการเติมก็ ในการเติมเขาบอกว่าเติมขั้นแรกทุกวันรับเงินคืน100%นี้คือตรงนี้ไม่ได้นะครับผมตรงนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมได้ทำการเติมมาแล้ว แต่ว่ามันไม่ได้เนาะ หรือว่าผมเติม300มันก็เลยไม่ได้ อันนี้แค่บอกให้100กับ200กับ1,000เนาะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่า ผมเติมแล้วมันไม่ได้นะครับ ส่วนในการถอนก็ถอนขั้นต่ำ100นะผม มาตรงนี้แหละครับ นี่นะครับผมจะได้ iPhone แล้ว นี่ครับผมเขาบอกว่ารับฟรี iPhone 11 นะครับ ก็มา เพื่อนๆทำการเชิญเพื่อนแล้วก็ทำการ มาจับตรงนี้โอ้โห รับรองไม่พลาดแน่เลยครับผมถ้าได้ก็ได้ไปถ้าไม่ได้ก็เอา ใหม่ก็ได้นะครับผม โอเคนะผมก็มาอธิบายในการตรงนี้นะครับผมว่า อัปเดตตรงอัปเดต แอป Good Earn นะครับผมก็ ประมาณแค่นี้ตอนนี้ก็ มาอัปเดตประมาณแค่นี้แล้วก็วิธีในการอัปโหลดแอปนี้คือตอนแรกผมไม่ได้สอนวิธีนี้คือผม ลืมเนาะก็มาบอกตรงนี้ให้นะครับผม โอเคนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็รอข้อมูลข่าวสารต่อๆไปนะผมว่า แอป Good Earn นี้ผมจะสามารถถอนได้ไหม โอเคนะครับผมก็ไว้เจอในการคลิปหน้านะครับ